ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด หน้ายูเนี่ยนมอลล์นะครับนู่นด้านบนนะฮะก็จะมีเป็นตลาดตอนเย็นนะตลาดนัดตอนเย็น เขาก็จะขายสินค้าต่างๆเยอะแยะเลยเนี่ย มีรองเท้านะครับ150 บาท เต็มเลย จะผ่านดูด้านนี้ เนี่ยเป็นรองเท้าผู้หญิงนะ150โอ้คนมุงเยอะมาก อันนี้คือทางเข้านะครับประตูทางเข้ายูเนี่ยนมอลล์ ตอนนี้ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดู เนี่ย มีเสื้อ100 200ชุดชั้นใน มีเสื้อผ้า เนี่ยกระเป๋าก็มีนะครับเสื้อผ้ากระเป๋า มีชุดนอนโอ้โหส่วนมากก็จะเป็นของผู้หญิงเป็นส่วนมากนะ250 บาทเนี่ย250 บาท250เนี่ยเยอะแยะเลย ทีนี้ก็มีสร้อย อันนี้เป็นประตูทางเข้ายูเนี่ยนมอลล์นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินดูฝั่งด้านนี้กัน นะ ด้านนู้นก็จะเป็น ทางไป ลาดพร้าวซอย1นะครับ มีเสื้อยืด150 บาท เสื้อยืด150เนี่ยเต็มเลย เนี่ยนั่นสิ เสื้ออันนี้คือเนี่ยประตูทางออกนะครับเดี๋ยวพามาเดินดูตรงนี้ เนี่ยเขามีแบบ เครื่อง เสื้อ100 100เป็นเครื่องประดับก็มีเนี่ยร้านเครื่องประดับก็มี สวยดี เยอะแยะเลยร้านเครื่องประดับครับด้านนี้ก็มีกระเป๋า นี่กระเป๋า100ร้านกระเป๋านะครับ ก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งก็ได้เนี่ยมีคนละครึ่งด้วยนะรับบัตรสวัสดิการต่างๆรองเท้า350 บาท โอ้รองเท้าสีขาว350กางเกงก็มีกางเกง150 บาทนี่กางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้น150เสื้อ150เยอะแยะเลยทุกคน ถุงเท้าเฮ้ยถุงเท้าคนละ20ซื้อถุงเท้าเร็ว เนี่ยถุงเท้าเต็มเลย เดี๋ยวแวะมาซื้อถุงเท้า ไปเดินดู นู่นด้านในก็มี เดี๋ยวซื้อถุงเท้าไปใส่นะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้มีผ้าห่มด้วยมีผ้าห่มมี อะไรอย่างนี้ด้วยเยอะแยะเลย แทททู แล้วมีแทททูด้วย ซื้อแค่ทูไปแปะ เนี่ยรองเท้าก็มี100 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเนี่ยอยู่หน้ายูเนี่ยนมอลล์นะทุกคน อันนี้ก็จะมีเป็นร้านเสื้อนะครับ ร้านเสื้อ อันนี้เป็นกางเกงนะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเป็นส่วนมากนะครับ150 บาท120 บาทอันนี้เนี่ยประมาณนี้ ด้านนู้นเป็นต้นคริสต์มาสของ ยูเนี่ยนมอลล์นะ นู่นนะครับ สวยมากเลย บรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่เลยตลาดตอนเย็นของ ยูเนี่ยนมอลล์นะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยว เดินทางกับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าจะอยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็คือเดินไปหน่อยเดียวก็จะถึงรถไฟฟ้าแล้ว และถ้าใครจะมากินข้าวอะไรเงี้ย ตรงฝั่งด้านนู้นก็จะมีลาดพร้าวซอย1หรือว่าอยู่ตรงริมถนนก็มีของขายเยอะแยะมากมาย นี่เลย พระพิฆเนศนะครับ